อ๋อค่ะค่ะ
รับเสด็จ
อ๋อแล้วรับเสด็จเป็นยังไงบ้างไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ต้องทนยืนมือก็จะบวมหมดแล้วจำไม่ได้เท้าก็บวม สุดท้ายหมอบอกว่าไม่ไหวแล้วมั้งผ่าได้แล้วก็เลย
มาแต่ยุด
ดีแล้วค่ะที่มาช้าเพราะว่า
เชิญค่ะท่านนายกเชิญ
สวัสดีครับ
วันนี้มีบุญมากเลยได้มาถ่ายรูปกับท่าน
ทำท่าอะไรถือ
เดี๋ยว
น้ำไหม
นิ่งไว้ก่อนครับพี่ครับ
น้ำบอสนี่แหละ
โอ้เยอะเยอะ
จะไปวัด
สวยงามค่ะ
อีกแล้ว สั่งให้กดอีกแล้วคนขายน้ำ
เล่าให้ฟังมีคุณน้ำพุ่งบอกว่าน้ำกาชาดจะหมดแล้ว <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราไปรวบรวมมาค่ะ
ครับ
ก็โชคดีเรากรรมการสมาคมเราเอาออกใช่ไหมแล้วให้ท่านผู้ว่าพูดใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่จนเที่ยง เมื่อกี้พาไปบุกป่า
อ๋อพาไปบุกป่า
หนาวนี้
ศรีสะเกษ
เรา
ทำผิด
เอาใหม่
800,000 กว่าแล้ว
โอ้
ไปทำยอด
ที่หน่อย
งามเป็นนิรันดร์ นามจังหวัดและกาชาดก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกสมาคม ส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดของพวกเรานะฮะแล้วก็ทาง กรรมการสมาชิก
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาด้วย ทราบว่าเพิ่งมีการปรับ
ค่ะ ปรับใหม่ค่ะปรับใหม่ชุดใหม่
เห็นผ่านมาแล้วก็ได้เซ็น อนุมัติลงไป
ค่ะ
ให้แล้วนะฮะ ก็ต้องขอบพระคุณที่ ได้ช่วยเหลือทางกาชาดทางจังหวัดตลอดมาไม่ว่าสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งานบรรเทาทุกข์ นะฮะแล้วก็ งานต่างๆของพี่น้องประชาชน เพราะพี่แก้วเองท่าน นายกสมาคมเองก็ขยันขยันนะออกไปกับพวกเราเกือบทุกแห่งนะครับแล้วก็ไปมอบก็เป็นภาพความร่วมไม้ร่วมมือ ของราชการของภาคเอกชนของพวกเราที่ได้ดูแลช่วยเหลือประชาชนทั่วทุกกลุ่ม วัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจังหวัดกับทางกาชาดเองก็จะ นำธารน้ำใจนี้ไป ให้เกิดประโยชน์นะฮะกับผู้คนซึ่งเขาต้องการการช่วยเหลือสนับสนุน ต่อไปนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินการนะฮะธุรกิจ นะครับชีวิตส่วนตัวมีความสุขและก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นพลังแห่งการให้
ท่าน